ช่วงนี้ค่ะเราไปติดตามสถานการณ์น้ำที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะซึ่งในส่วนของภาคอุตสาหกรรมค่ะก็ได้มีการวางแนวทางป้องกันด้านต่างๆเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบและสร้างความเสียหายต่อฐานการผลิตซึ่งขณะนี้ค่ะคุณสุภาวดีเนียมทองผู้สื่อข่าว
ครับ
NBT กาญจนบุรีอยู่ในพื้นที่แล้วค่ะ
มาติดตามสถานการณ์ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ลงพื้นที่มาที่นิคมอุตสาหกรรมโรจนะ มาดูเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการป้องกันสถานการณ์น้ำท่วมค่ะ โดยมีการป้องกันนะคะ โดยการสร้างผนังกั้นน้ำที่มีความสูงถึง หก เมตร ป้องกันน้ำเข้าท่วมอุตสาหกรรมในพื้นที่ค่ะ สถานการณ์น้ำในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้เขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำปริมาณกว่า สองพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที พื้นที่บริเวณที่ลุ่มต่ำมีปริมาณน้ำล้นตลิ่งเข้าบ้านเรือนประชาชนและน้ำสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องประชาชนต้องใช้เรือในการเข้าออกบางส่วนมีการกั้นกระสอบทรายและนำเครื่องสูบน้ำสูบน้ำออกจากสถานที่สำคัญเช่นโรงเรียนโบราณสถานในส่วนของภาคอุตสาหกรรมซึ่งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นพื้นที่สูงประกอบกับมีผนังกั้นน้ำและเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่จึงไม่ส่งผลกระทบต่อภาคอุตสาหกรรม
ทางราชการก็ไปดูแลว่าถ้าเดือดร้อนนะครับความเป็นอยู่ก็ให้ท้องถิ่นเข้าไปช่วยเหลือหรือถ้าเดินทางไม่สะดวกก็ไปทำสะพานไม้จัดรถรับส่งให้นะครับเวลานี้ก็ติดตามสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องในสี่อำเภอที่ว่านะครับ ส่วนภาคอุตสาหกรรมของเรานี่นะครับจะอยู่ในฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งจะมีความสูงกว่านะครับแล้วตอนนี้สถานการณ์น้ำเนี่ยยังแตกต่างจากปีห้าสิบสี่นะครับแต่สิ่งที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่นิคมอุตสาหกรรมสามแห่งในพื้นที่ของเรา และเขตประกอบการโรจนะกับแฟคทอรี่แลนด์ได้เผชิญเหตุเมื่อปีห้าสิบสี่มาแล้วนะครับทุกแห่งได้มีการระบบเตรียมพร้อมที่ดีนะครับอย่างแรกเลยคือมีผนังกั้นน้ำรอบพื้นที่นิคมนะครับอย่างที่สองคือมีระบบสูบน้ำที่มีประสิทธิภาพมากนะครับ โรจนะนี่มีแก้มลิงด้วยนะครับสามารถจะสต็อกน้ำไว้ได้ และในขณะเดียวกันนะครับระบบการสูบที่ออกไปนอกนิคมแล้วนอกเขตประกอบการก็จะเกี่ยวข้องกับคลองสาธารณะนะครับอันนี้ก็จะมีการประสานกับท้องถิ่นเพื่อขุดลอกรองรับ
สำหรับส่วนนิคมอุตสาหกรรมโรจนะอยุธยาเป็นนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่มีบริษัทชั้นนำตั้งอยู่เกือบสามร้อยแห่งในเนื้อที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ไร่เช่นฐานการผลิตใหญ่ของรถยนต์และกลุ่มสินค้าอิเล็กทรอนิกส์และอุปกรณ์ไฟฟ้ารวมถึงสินค้าแบรนด์ดังอีกหลายชนิดซึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โรจนะคือหนึ่งในนิคมที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากสถานการณ์น้ำท่วมสูงประมาณ ห้า เมตรเพื่อป้องกันปัญหานิคมโรจนะจึงสร้างผนังกั้นน้ำสูง หก เมตรล้อมรอบนิคมป้องกันน้ำท่วมซึ่งจากสถานการณ์ขณะนี้นายวรงค์ชุ่มช่วยประธานบริหารบุคคลสวนนิคมอุตสาหกรรมโรจนะอยุธยาเห็นว่าไม่หนักเท่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จึงไม่ส่งผลกระทบต่อนิคมเนื่องจากมีการสร้างผนังกั้นน้ำไว้โดยรอบ
เราแบ่งออกมาเป็นสองส่วนนะครับถ้าเกิดว่าในภาคของอุตสาหกรรมถ้าเป็นในส่วนของปริมาณน้ำที่จะท่วมโดยตรงก็คือว่าน้ำจะเข้ามาสู่ ตัวอาคารโรงงาน เราไม่ต้องกังวลเพราะว่าถ้าเทียบจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ระดับน้ำที่มาท่วมในส่วนของสวนอุตสาหกรรมโรจนะจะอยู่ที่ประมาณ ห้า เมตรจากระดับน้ำทะเลซึ่งเราเอาหลักการตรงนั้นเนี่ยมาสร้างกำแพงกันน้ำของสวนอุตสาหกรรมโรจนะตอนนี้กำแพงอยู่ มีความสูงอยู่ที่ระดับประมาณหกเมตรครับจากระดับน้ำทะเล จริงๆยังคงกระทบต่อภาคอุตสาหกรรมเพราะว่าประชาชนเนี่ยเดินทางมาทำงานลำบากหรือแม้ทั้งระบบโลจิสติกระบบ supply chain ต่างๆซึ่งเป็นผู้ประกอบการรายย่อยที่ทำการค้าธุรกิจอยู่กับโรงงานภาคอุตสาหกรรมซึ่งบ้านเขาน้ำท่วมหรือหน่วยงานเขาน้ำท่วมจึงทำให้กระทบต่อภาคอุตสาหกรรมเป็นทางอ้อม
ซึ่งนอกจากการสร้างผนังกั้นน้ำนิคมยังมีจุดตรวจสอบระดับน้ำถึงหกจุดรวมถึงระบบควบคุมป้องกันน้ำท่วมอื่นๆที่ได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อฐานการผลิตขนาดใหญ่ และนี่ก็คือแนวทางการป้องกันปัญหาน้ำของนิคมอุตสาหกรรมโรจนะนะคะถึงการป้องกันน้ำที่อาจจะเข้ามาสร้างความเสียหายให้กับอุตสาหกรรมในพื้นที่ค่ะ